สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกคนและขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่PlutoStarChannel
ไม่ท้องวะ
วันนี้ที่อยู่กับผมนะฮะใน Gigaslave นี่
เออใจเย็นดิใจเย็นดิ
จีจี มีเพื่อนเขา request มาเขาบอกว่าอยากดูเข้าไม่ได้ห้องเต็ม
เห็น
เราเข้าห้องไม่ได้
เอาพูดไปละ
เอ่ม
ไปดู channel พุทธอ่ะมีคนบอกว่าแล้ว
แล้วเข้าห้อง
รอรอดูรอดู
พี่จะพูดเร็วไปไหนอ่ะ
เออพี่จะพูดเร็วไปไหน
พี่จะพูดเร็วไปไหนอ่ะ
อันนี้นี่มันผ่านการซ้อมมาประมาณ อาทิตย์หนึ่งได้
กลัวไม่ทันงานเหรอกลัวไม่ทันงานเหรอ
เออกลัวแบบมันยาวไงมันต้องพูดเร็วๆ
ชักเร็วๆใช่ไหม
ตามดีๆ
เอ่ม
เอ้าปีแพ้เอา
ไม่ใช่แล้วล่ะ
เอ่ม
เอาเหี้ย
อย่าทำแบบนี้เลย
เราแพ้
ตกลงจะ cast เกมอะไรต่อเปล่า
ฮะไม่รู้เหมือนกันแบทแมนมั้งเห็นเขาโหวตแบทแมนกัน
เออว่าแล้วแบทแมน
แบทแมนอัคแฮมใส่กัน
ต้นมึงไปไกลๆเปล่าวะ มันคานนะมึง
ปิงปิงปิงกูจะค้างไหมเนี่ย
ปิง ปิงทั้งห้องเลยโอ้
เฮ้ออะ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 วันนี้ก็เจอสล็อตสตอมในแมตช์จริง
โหฮะ
วันที่อะไรวะเนี่ยวันที่สี่เมษายนโอเค
ถ้าพี่ค้างก็สู้ๆนะ
เออ
ครับ
ลามอย่างนั้นเลยแหละ
เอ่ม
<laughs>
เอ่ม
พี่อย่าพูดให้มันเป็นลางขอขอร้องขอร้อง
ค้างทั้งห้องจริงๆ
จริงๆเลย
สู้สู้สู้
จ้าสู้สู้เต็มที่เต็มที่
ไอ้ หนึ่งต่อสี่ก็ชนะ
ต่ำ
หนึ่งโลจริง แต่มาทีละคนนะ
เออมาทีละคนนั่นแหละ
ไม่ค้างไม่ค้างเย่เย่ มีแต่คนบอกว่าให้แคสกีตาร์กูก็ขี้เกียจ เดี๋ยวไม่มีใครมาหรอก
แบทแมนเอาภาคไหนอะภาคไหนวะพุทธ
อาร์คน่าจะเริ่มก่อนแล้วค่อยค่อยไปตี
เฮ้ยไม่ตายวะ
เขาประเทศอะไรเราก็ได้
ดอก
รู้ใช่ไหมล่ะ
ลุงนี้ ลุงนี้วิ่งเข้าไปบวกเลยเหรอ่ะ
ตามจีจี
หมด
ประเทศประเทศเพื่อนบ้าน
ประเทศเพื่อนบ้านแถวๆนี้แหละ
โอ
ไม่อยาก้จะเอ่ยนามจะมีดราม่าในคลิปกู
ย เอ่ม
เล่าไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันนะเออตามนั้น
มึงไม่กล้าวิ่งออกเลยนะพี่
เฮ้ยกูรอให้เขาอยู่ เอาเดี๋ยวตาย
โอ้ยตายสักตัวดิวะ
เชื่อยังอ่ะ พลังแห่งปิงคือพลังแห่งมิตรภาพ
โอ้กูไม่อยากเป็นมิตรกับมึง
เพราะปิงคือพลัง
โอ้โห
เขามาเต็มจริงๆบอกแล้วเราแพ้ราบเลย โอ้จำไว้นะคุณอย่าไปเล่นกับพวกเขาเลยอืม
เอ้า
มันมันคือโปลิง
ดูดูปิงด้วยโอ้ย ตามนั้นอ่ะจีจี
เฮ้ย
แค่นี้แหละสั้นๆ
ค้างหรือแพ้